ทำอะไรอ่ะเธอ เฮ้ยเธอทำอะไร
นี่โทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นทัชสกรีนค่ะ
ทัชสกรีนเหรอ
ใช่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยเราไม่ต้องจริงไม่ต้องกดก็ได้
ทำไง
ใช้สแกนใบข่อย
มีนะใบหน้า
เออนั่นแหละสแกนใบหน้าค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าจะว่าไปทำไมเน็ตมันช้าช้าอย่างนี้เนี่ย
เปลี่ยนแล้วเนี่ยฉันเปลี่ยนเน็ตมาแล้ว เปลี่ยนแล้วจริงๆนะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้ว
นี่ก่อนเธอจะไปเปลี่ยนเน็ตไปเปลี่ยนยาสีฟันก่อนดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
กลิ่นมันโอ้โหตลบอบอวนไปหมดเลยอะ
ฉันไม่ได้ใช้ยาสีฟันฉันอมกำมะถัน
พูดไปเรื่อยกำมะถัน ฉันหยอกเล่นเอานี่เธอเปลี่ยนรหัสเลย
เปลี่ยนเน็ตด้วยแล้วก็เปลี่ยนรหัสด้วยเพราะว่ามันที่อันเก่ามันอืดมากเลย
ถึงว่าที่เข้าไม่ได้แล้วเลขอะไรอ่ะฉันจะได้เข้า
รหัสนะ
รหัสอ่ะ
374
ก็ให้มึงเปลี่ยนรหัสอีแก่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใหม่เดี๋ยวพี่เล่นมุกนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอไปก่อน
ทำไมดาราของเราผีผามมาทุกคนเลย
โอ้โหนี่ด่ามาตั้งแต่รังสิตเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเลขอะไรที่จะ
ก็ให้มึงเปลี่ยนรหัส
พี่บอกอะไรก็รอแป๊บหนึ่งมุกเดียวขอมุกเดียวหนูออกไปก่อนไปออกไปก่อนไปเข้า
ใครดันเข้ามา
ใหม่รอพี่แป๊บเดียว
ออกมาก่อนพี่ใหม่
เล่นตัวเลขแป๊บเดียวก่อนเปลี่ยนรหัสมาเลขอะไร
เปลี่ยนรหัสมาแล้ว
บอกนี้จะได้เข้า
835
835
/67
/67
หมู่
หมู่
4ตำบลเบิกไพร
4 เบิกไพร
อำเภอบ้านโป่ง
บ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรี
อีวะ โอ้โหนั่นเป็นที่อยู่จะบ้าเหรอ
7793163
เอาใหม่เข้ามาเหอะเบามากเลยตรงนี้มาช่วย
ก็ให้มึงเปลี่ยนรหัส Wi-Fi แก รู้หรือเปล่าว่ากูเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวนี่พวกหนูเป็นใครเนี่ยเข้ามาโวยวายอะไรในบ้านของเราเนี่ย
ก็ข้างบ้านไงเนี่ยกูนอนอยู่ข้างบ้านเนี่ยเราจับ Wi-Fi แล้วอยู่ดีๆมันเล่นไม่ได้เนี่ยใครบอกให้มึงเปลี่ยนรหัสเนี่ย
ทำมันตีมึนไง
เอ้าแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันล่ะคะ
ไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
ก็เกี่ยวสิกูเล่นรหัส Wi-Fi พวกมึงอยู่อ่ะ
แล้วมาเล่นอะไรบ้านฉันล่ะ
เอาทำไมจะเล่นไม่ได้อ่ะ
ก็มันจะเล่นได้ยังไงฉันเปลี่ยน Wi-Fi ใหม่แล้วก็เปลี่ยนรหัสใหม่แล้ว
กูใช้ Wi-Fi บ้านมึงมาหลายปีแล้วอยู่มึงมาเปลี่ยนอ่ะ
ก็
สปุ๊กนิกแบกเลย
แม่งแว้นแล้วไงวะเดี๋ยวก่อน
เอาแล้วมึงมาใช้ได้ยังไงอ่ะ
ก็กูไม่มีกูต้องใช้บ้านมึง มึงบ้าปะเนี่ยมึงพูดอะไรออกมาเนี่ย
แล้วทำไมกูต้องซื้อติด Wi-Fi พวกมึงด้วยล่ะ
ก็มีน้ำใจไงมีน้ำใจเพราะกูใช้มานานแล้ว
ความเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะ
นี่
เดี๋ยวนะแล้วเองเล่นอะไร
เนี่ยคนกำลังตีป้อมอยู่เนี่ยแล้วพอตีป้อมมันจะแพ้หงุดหงิดรู้ป่ะพอหงุดหงิดปุ๊บเขาจะไปถามอะไรถามนู่นถามนี่ก็ถามดีๆอ่ะก็ถามว่าพรุ่งนี้ไปไหนแม่งก็บอกเฮ้ยกูเล่นเกมอยู่มึงบ้าหรือเปล่า
ป้าเหรอ
เมียกูเนี่ยเมีย กูเนี่ย
ไอ้น้องพูดจาอะไรให้ดีๆหน่อยนี่อายุเยอะกันแล้วสองคนให้มันมีกาละเทคลองมั่ง
กาลเทศะ
กาละเทศะไปพากันกลับไปซะไป
เฮ้ย
นี่หน้าด้านมากเลยนะเนี่ย
เปลี่ยนเลย
มึงเอารหัสที่มึงเปลี่ยนเอามาให้พวกกูด้วยไอ้แก
อะไร ถ้าจะทำไมต้องให้ทำไมต้องให้มันบ้านฉันน่ะ
เร็ว ก็บ้านกูไม่มีใช้ไง
มึงอะไรของมึงวะ
ฟังนะไม่ให้
ไม่ให้
ให้พูดอีกรอบหนึ่ง
เอาเลยจินจุ้ง
ไม่ให้
ไม่ให้
ให้อีกรอบหนึ่ง
แม่บอกไปเลยไม่ให้
ไม่ให้
ถ้าสมมุติว่าไม่ให้กูจะแฉค่ะ
แฉอะไรคะแฉใคร
ไม่เคยดูเหรอแฉอะรายการแฉอะพี่หนุ่มกรรชัยอะ
แฉ
คนละอย่างกัน
คนละอย่าง
อันนั้นโหกระแส แฉแล้วมดดำ
เฮ้ยทำไมเขาดูสลับสับสนกันอย่างนั้นแฉ
แฮะ
งานวงเขาเยอะหรือเปล่า
มันสับสนไง
ที่บอกจะแฉแกจะแฉเรื่องอะไรเรื่องใคร
บอกไป
อยากจะบอกว่าที่ใช้ Wi-Fi ได้ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่ามีคนให้ Wi-Fi มา
ใครให้แก
อยู่ข้างๆแกไง
มึงเหรอ
กูคนข้างบ้าน
อ้าวเขาบอกแกบอกข้างๆใครวะ
ก็แกนอนกับเขาทุกวัน
แกเหรอ แกให้มันเหรอ
ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
แกพูดมาเลยนะ
ฉันทำอะไรเธอ
ป๋าค่ะป๋าอย่าพูดอย่างนี้สิ
นี่อะไรอ่ะเธอมายัดเยียดอะไรให้ฉันเนี่ย เฮ้ยเมียฉันยืนอยู่นี่
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ย
ทำอะไรอย่างนี้
ไอ้แกฉันจะพูดความจริงแล้วฉันก็จะแฉให้ดูว่าผัวแกเนี่ยเป็นชู้กับฉันค่ะ
เดี๋ยวแกบอกว่าผัวฉันเป็นชู้กับแก
ใช่
ได้กับแกแล้ว
ฟังให้ดีนะไม่ใช่แค่เพื่อนฉันผัวคุณนะเราสามคน ให้พูดไหม
นี่
พูดอะไรมึงจะพูดอะไรพูดมา
ดูคลิปเลยผมกำลังเลย
นี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้
มึงดูหน้าให้ดีก่อนใช่กูที่ไหนล่ะ
เพราะคุณ
นี่คนอื่นไม่ได้ไหนอีนี่ปากดีมากนี่มึงมาต่อยกับกูไหม
โอ๊ยกลัวที่ไหนคะแก่ๆแบบนี้กูตบเข้ามาหลายรายแล้วค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องตบมึงกับกูต่อยกันเลยมา
เอาเลยมา
เธอไปท้าเขาทำไมอ่ะ
เอา
ลากอีตัวนั้นออกมาดิ
อีตัวไหน
ตบแม่งเลยอีตัวนั้นน่ะ
มาสิ
ตัวนั้นน่ะ
ไปมันก็จะเป็นอย่างไปอย่างมันก็มันหมดจากแนวจากแนวแม่เขาก็ใส่อยู่ใส่มากันใส่แล้วไปยังก็ใส่
เฮ้ยอีแว่ง มึงไม่ต้องด่ากูฟังไม่รู้เรื่อง
นี่กูดูโรดันดักอยู่เหรอเนี่ย
มา
จัดการไปเลยเธอ
ไหว้ครูก่อน
เอาละครับและนี่คือศึกวันทรงเจ้า
สงชัย
และวันนี้นะครับ เบอร์ดี้จัดรายการพิเศษ
ขอน้ำมันมวยก่อนเดี๋ยว ขอน้ำมันมวย
และด้านขวา
เดี๋ยวพี่หลุย ทาน้ำมันมวยก่อน
ขา วางขา
แม่งทำไมใจกูไม่ได้วะ
เร็วนี้ศึกวัน Wi-Fi น้ำเงินคือเจ้าของ Wi-Fi ผู้ท้าชิง
ขอบคุณผู้สนับสนุนแบตเตอรี่300,000อันนี้แบรนด์ใหม่
จะไปไหนเลยแล้วอีเวน เชือกอยู่นี่
และคู่นี้ มีการเดิมพันเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวคุณควรเป็นกรรมการหน่อยนะบอกโชคบอกอะไรแล้วก็บอกกติไก่ด้วย
กติกา
อ่ะมายืนตาแดงเนี่ยเอา
เจอเลย กระจงกระจับดูดิเป็นไงโอ้โห
เจอกระจับเปล่า
อ๋อ
ไม่เจอเจอกระเจียวครับ
นะ ตามกระเจี๊ยบ
ไฟแดงด้วย
โอ้โห
แต่ถือว่าล่ะเกิดเลยฉากเนี้ย
เนี่ยเด่นกับบ้านสีส้มอีกเนี่ย
พกอะไรนะ โอเคเขาใส่แล้ว
ไม่ได้ไปใส่เหล็กเหลือกอะไรมานะคะ
ไอ้กรรมการ
ครับ
เอามือใช้ฟันยาวด้วย
หาปากปากใส่ฟันยางยัง ไหนเลยโอเคฟันยางใช้ได้
เฮ้ยอย่า
มีตายนะ
คนนี้เล่นอะไรก็ได้นอก
มันเป็นอะไรคะ
โอ้มึงยังจะกล้าถามอีกว่าเป็นอะไร
โอ้ยสภาพ
เขาไม่เป็นไรแต่คุณเป็นแมงนะ โอเคนะครับเริ่มครับ เอาละครับตอนนี้นะครับไฟแดงต่อยซ้ายต่อยขวาตอนนี้ไฟแดงต่อยซ้ายต่อยขวาครับไฟแดงตีเข่าไฟแดงตีเข่าไฟน้ำเงินครับรับอย่างเดียวครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับไฟแดงต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาตีตีตี
มึงก็ไม่มองอะไรเลย
ภาพไปดูคนต่อยเลยกรรมการ
จะไม่ได้ต่อยกันหรอครับ
ยัง
เขาต่อยไม่ทัน
โอเคเป้งหมดยก
นะเป็นหมดยก
ยังไม่ได้ต่อย
ก็ผมพากไปแล้วคุณไม่ยอมต่อยกันเองมันมา
ไม่เดี๋ยวคุณต่อยเดี๋ยวฉันพากเอง ต่อยไปเดี๋ยวกูพากเอง
เอาเป็นภาพแบบภาษาอีสานเลย
โอเคเอาพี่น้องสำหรับเที่ยวนี้รายการมวยของเราสำหรับฝ่ายดำฝ่ายดำและฝ่ายลายฝ่ายดำและฝ่ายลายชกออกไปฝ่ายแดงลบลบฝ่ายดำฝ่ายดำลบชกไปฝ่ายเหลืองฝ่ายเหลืองฝ่ายเหลืองยังไงฝ่ายเหลืองฝ่ายเหลืองยังไงมึงอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ชกสิ
ก็หลบบัตร
ไม่ต้องหลบ ไปมันคืนตังค์กว่านั้น
ชกตามที่เขาพากนี่
เอาแล้วมันจะไหนไฟดำไฟดำไฟดำไฟเหลืองชกชกก็ชกสิ
ก็จะชกอยู่เนี่ย
เอาเร็วไฟแล้วเอาเร็วไฟแล้ว
โอ้ย
มันชกได้ยังไงไม่ได้มันเอาต่อ Wi-Fi ของเราเน็ตเราเราต้องชกกับมัน
เอาไปโต๊ะกับเขา
ฉันต้องชกกับแกสิ
เคลียร์เลยเคลียร์
น้ำมันมวยแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วก็รั่วทั้งวัน
ขยันทานน้ำมันมวย
อ่ะพร้อมแล้ว
ชก
เอาครับเริ่มแล้วครับเริ่มครับต่างคนต่างแยบนะครับไฟแดงเริ่มแยบเอาตีเข่าครับไฟแดงตีเข่าไฟแดงตีเข่าไฟแดงตีเข่าน้ำเงินครับต่อรับอย่างเดียวครับน้ำเงินรับอย่างเดียวน้ำเงินรับอย่างเดียวครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหนัวอุตลุดแล้วโอ้ยต่างคนต่างนัว
โอ๊ยโอ๊ย
ไปกรรมการไปดูเขาหน่อยแล้ว
เอา
กรรมการ
อะไรครับ
ไปดูแล้วค่ะผิดกติกาทำไมไม่ตัดสินคะไอ้นั่นมันต่อยหนูค่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ